สุดยอดครับใครเคยเห็นบ้างครับมันขายสับปะรดนะคิดว่ามันคือผลไม้อะไรบอกกระโดดชื่นทีครูโยครับมันคืออะไรครับครูโย
อืม
ครูโย เดี๋ยว ครูโย มันคือผลไม้อะไรครับครูโยไม่ต้องห่วงผมครูโยครับเพราะว่าเดี๋ยวครูโยตกด้วย
ผมไม่ได้ห่วงผมกลัวสับปะรด
อ๋อครูโยห่วงสับปะรดใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับบอกทีว่าคุณมาดู
ผมเป็นห่วงสับปะรด
ครับ
เป็นผลไม้โบราณนะครับอันนี้เป็นผลไม้โบราณ
ครูโย อ่ะ ครับผมครูโยขึ้นกันไปผลไม้โบราณทำไมครับ
อืมผมคิดว่านะ
มัน ครับ
มี
มี
หากินได้ที่บ้านคุโยที่เดียวเลยนะครับเนี่ย
ที่เดียวเพราะว่าขออนุญาตครูโยขึ้นเลยครับ
ใช่ ตามสบายผมตามสบาย
ที่เดียวเลยใช่ไหมครับขออนุญาตนะครับครูโยครับ
ครับผม
อันนี้คุณมาดูใกล้ๆนี่อันนี้สุกยังครับ
อันนี้เริ่มจะสุกแล้วครับถ้าสุกของเขาจะเป็นสีเหลือง
อ๋ออุ้ยมันอันเดียวกันเหรอครับพันเดียวกันเหรอครับ
พันธุ์เดียวกันครับ
เดี๋ยวผมอยากจะเอาเด็ดมาเปรียบแล้วเด็ดไปเปรียบมันไหมครับครูโย
ได้เอามีดตัดเลย
มีดนะคือไม่ใช่แป๊บหนึ่งนะครับครูโยอันนี้คือว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เด็ดจุกแล้วมันยาวไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
พันนี้ไม่มีจุก
ไม่มีจุก เออผมตัดเลยนะตัดได้ยัง
ครับ ไม่จุกเพราะว่ามันลูกเล็กแล้วกินแล้วเราไม่จุกหรือเปล่าครับครูโย
<laughs> ลองดู
นี่ หุ้ยใครเคยเห็นบ้างอะเขามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับบอกทีดูจากจังหวัดอะไรเป็น FC จากจังหวัดอะไรตอนนี้เอิร์ธชื่นอยู่ที่
ตลิ่งชันครับกรุงเทพมหานคร
ชื่อสวนว่าครับ
สวนคุโยลูกชาวสวนครับ
บอกผมทีว่าเคยเห็นผลไม้ชนิดนี้ไหมผมเด็ดไปเปรียบเลยนะอันนี้กินได้ใช่ไหมครับ
กินได้ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะกินให้ดูเลยนะครับแล้วปกติคุณโยขายลูกกี่บาท
ยังไม่เคยขายเลยครับ
นี่ คุณดู อ่ะคุณดูดิ มันไม่เหมือนกันนะ พอสุกแล้วนะครับมันจะเป็นถ้ายังไม่สุกมันจะออกแดงๆนะครับคุณโย
ใช่ใช่พอเขาเริ่มแก่นิดๆเขาจะเริ่มเขียวแต่พอเขาสุกแล้วเขาจะเหลือง
เขียว อย่างนี้กินได้ยังครับ
ก็ได้แล้วแต่จะเปรี้ยวอยู่ยังไม่ค่อยหวาน
คืออย่างที่บอกว่าสับปะรดมีจุกเลย
ใช่
เราเด็ดอะแล้วเราก็เอาไปปัก
ใช่
พอปักเสร็จก็ขึ้น
ก็ขึ้น 8 เดือนถึงปี
ปีหนึ่งได้กินแล้วนะสับปะรดแล้วถ้าเรามันไม่มีจุกเราเอาขยายพันธุ์ครับคุณโย
ใช่ มันจะมีหน่อข้างล่างแต่ตัวนี้ไม่มีที่จริงเขาจะมีหน่อ
ฮะ เฮ้ย มันออกแนวเป็นกล้วยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
มีกอขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
เฮ้ยแปลกมากนะ ถือว่าเป็นสับปะรดที่แปลกนะครับคุณโย มันเป็นหน่อแล้วเราก็เอาหน่อไปขยาย
<laughs> เนี่ย ใช่เนี่ยเขาก็แตกมาอย่างนี้เยอะแยะเลยเนี่ย
อ๋อ
ก็จะมีข้างล่าง
เดี๋ยวกินเลยได้ไหมครับคุณโย
ได้คุณเอิร์ธจะผ่ายังไง
คุณโยถามว่าจะพาไงถามผมว่าจะอาบน้ำยังไงดีว่า
<laughs> กัน คุณเอิร์ธจะชิมเดี๋ยวผมปาดให้นะเอาแบบปาดแบบง่ายๆนะ
อะไรวะ เดี๋ยวคุณโย คุณโยครับผมขออุดหนุนนะครับคุณโย
อุ๊ยคุณเอิร์ธ
ไม่เป็นไรครับอุดหนุนคุณโยนี่ครับ เพราะว่ามีที่สวัสดีครับคุณโยเพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวหากินได้ที่เดียวเลยเหรอครับคุณโย
ขอบคุณครับ คิดว่านะครับคิดว่าคงมีสวนคุโยสวนเดียวเลยครับ
มันเป็นผลไม้โบราณ
ใช่
ของที่จังหวัดอะไรอะครับ
ก็ได้มาจากในกรุงเทพนะครับเป็นบ้านเพื่อนให้มาแล้วก็เจ้าของพันธุ์ของเขาก็ตายไปแล้วตั้งนานตั้ง40-50 ปีแล้วครับ
โอ้ยมันคืออันนี้ป่ะคุณมาดูตากล้อง อันนี้สุกยังครับ
อันนี้ก็ยังครับ
อุ้ยอันนี้สวยอะสวยเลยมันเป็นออกมาเป็นเหมือนงวง
ใช่สับปะรดงวงช้างคุณเอิร์ธสำคัญคือว่าต้นเนี้ยธรรมดาสับปะรดทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นข้างบน
อ๋อ
จะมี
จุก
จุกสำหรับไปขยายพันธุ์ได้แต่พันธุ์นี้จะไม่มีจุก
ครับ แล้วขยายพันธุ์ยังไงอะครับ
เขาจะมีหน่อข้างล่าง
อ๋อเป็นหน่อแทน
ใช่
อุ้ยทำไมมันคันสับปะรดมันคันหรือไงครับครูโย
ไม่ใช่น้ำครับ
ครูโยเชื่อไหมว่าผมมาสวนครูโยนะไม่คิดเลยว่า จะต้องเปลี่ยนเสื้ออะไรไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนครูโยแล้วกลับมาเนี่ย
จะเป็นยัง เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวหาเสื้อ เดี๋ยวเสื้อผมได้
ครูโย มีห้องน้ำไหมครับ
มีครับมีครับ
ครูโย
เอาแบบปอกแบบบ้านๆเลยนะ
บอกบ้านๆเลยมั้งใกล้ๆครับพลกล้องมาดูเนื้อ อ้ายครูโยเนื้อหาย ครูโยค่อยๆปอกครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับ
เอาปอกบนลูกไหมครับ
หมดรู้เลยครับครูโยอยากเห็น โอ้ ส่วนตรงนี้ที่คุณเห็นนะอยู่ที่กรุงเทพนะครับตลิ่งชันนะครับเป็นสวนผลไม้ของครูโยนะครับเนื้อที่กี่ไร่ครับ
ตลิ่งชัน 7 ไร่เสร็จเกือบ8 ไร่ครับ
สุดยอดจริงผมเดินเข้ามาผมลืมไปเลยว่าตรงนี้คือกรุงเทพ มหานครนะครับคือตลิ่งชันนะครับผลไม้ผมพูดเลยว่าที่สวนครูโยอ่ะมีแทบทุกชนิดที่ผมเคยไปถ่ายมาเลยนะมาพูดทุกอย่างอ่ะใครอยากดูบอกผมโหครูโย นี่ไง หูย ทึ่งมากครูโยเอาเนื้อผมออกไปหมดเลย ครูโยเนื้อผมออกผมทึ่ง
ผมรีบปอกคุณได้กิน
หุยหอมหอมแล้วตรงนี้คือ
ต้องตัดทิ้งเลย
เดี๋ยวครูโยไปเก็บเปลือกมากินคือมันกิน ครูโย สับปะรดแปลกคือว่ากินเปลือกเหรอครับ
ผมจะดูว่าหวานแล้วหวานใช้ได้
อ๋อสับปะรดเนี้ยคุณเคยเห็นไหมอะสับปะรด
งวงช้าง
งวงช้างลงท้องครับ
แต่ตรงนั้นกินไม่ได้นะครับตรงนั้นต้องทิ้งครับ
ไม่อร่อยเหรอ
โอ้ผมลืมบอก
อ๋อ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าทักก่อนไม่มีมุกนี้
ใช่
เอามาครับมา นี่นะ เนี่ยผมชอบมากเลยรูปทรงมันอะมันเหมือนเราถือกินได้เลยนะเหมือนไอติมเลยอะ
เหมือนไอติม
นี่คือสับปะรดนะครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะสับปะรดงวงช้าง สวน
ครูโยครับผม
คุโย กรุงเทพ
กรุงเทพ
ตลิ่งชัน
ใช่
ลงท้องครับ ครูโย หัวมันฉ่ำเนาะดูดิ
อืม
เปรี้ยวอมหวาน
ใช่อร่อยไหมครับ
แล้วข้างในตรงกลางไม่มีแกนเหรอ
มีจะมีแกนแต่คุณเอิร์ธ
กินแกนไปเลย
กัดไปหมดแล้ว
มันไม่มีแกนด้วยครับครูโยไม่ใช่ว่าแกนนุ่มดูครูโย เนี่ยครูโยมันไม่มีแกน
เออ
เนี่ย ครูโยมันไม่รู้เลย
ผมไม่รู้เพิ่งรู้วันนี้ครับ
เอ้าครูโยเคยกินไหมครับ
เคยกินแต่ไม่ได้
ไม่ได้สังเกต
ใช่
ไม่มีแกนนะครับคุณดูดิ เอ้าครูโยไม่รู้นะเนี่ย
ไม่รู้เพิ่งรู้วันนี้ขอบคุณ
แล้วมันมีตาอยู่กินแล้วก็ไม่คันเหรอ
ไม่คัน คันหลังมากกว่า อันนี้ครับลงเนาะ
ผมกลืนน้ำลายคุณเอิร์ธกิน
คุณโยมขอโทษมันมีลูกเดียวใช่ไหมวันนี้
วันนี้มีลูกเดียวครับ
คุณโยมขอโทษมันกัดไปแล้วคุณโยมกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เมื่อกี้ไหมเห็นกัดไหมมันช่ำน้ำมาเลยดูนะ คุณโยมไม่มีแกน
ไม่มีแกนจริงๆด้วย
พี่บาสรู้ยังว่ามันไม่มีแกน
มาดูมาดู
เจ้าของสวนไม่รู้
เป็นคนที่ไม่กินสับปะรดเลยค่ะ
ไม่มีแกนเลย เนี่ยไม่มี
อ๋อ
แล้วกัดเข้าไปอ่ะฟินมาก มันช่ำ
<laughs> ผมกินน้ำลายคุณ
โอ้โห กินอะไร อันนี้ให้ตากล้องชิมหน่อย
ตากล้อง
เอามีตาเจ็บ
ไม่
ไม่มีเจ็บเลย
เจ็บลิ้นอ่ะ
ไม่เจ็บลิ้นเลย เชื่อไหมว่าเป็นสับปะรดที่ เปรี้ยวอมหวาน ขนาดมันยังไม่เต็มที่ถ้าเต็มที่จะหวานกว่านี้แน่ๆ
หวานมาก
แล้วความฉ่ำน้ำอ่ะสายพันธุ์เนี้ยลองดูนะดูทีนะให้ดูใกล้ๆนะว่ามันฉ่ำน้ำจริงๆสับปะรดงวงช้างของหายากนะครับลงท้องครับ ขอบคุณครูโยครับ
โอ้คุณ
ผมรู้สึกว่าผมโชคดีจริงๆนะ
<laughs> เดี๋ยวเสื้อ
เชื่อไหมว่ามาไม่เคยคิดเลยว่า
กางเกงแบบผมได้ปะเกงได้ปะ
ไม่เป็นไรครับเกงได้ผมมีอยู่ ไม่เคยคิดว่า จะมาสวนครูโยอ่ะไม่ได้เตรียมอะไรเลยเพราะสวนครูโยร่มรื่นไม่เน่าเชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วคิดดูดิคุณตากล้อง ผมกินลูกที่มันยังไง ไม่สุกเต็มที่อ่ะ มันฉ่ำน้ำมากอ่ะครูโย เป็นวันที่ประทับใจผมมากๆวันนี้ กินจนหมดขั้ว
หมดขั้ว
ยังไม่มี แกนเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครูโยมากครับ ไปเร็วหน่อยเพราะว่ามืดแล้ว
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเอิร์ธชื่นนะครับ
ต้องไปอาบน้ำอีก
จะไปอาบน้ำด้วย แล้วก็ใครอยากให้ผมมาที่สวนของครูโยบอกนะครับ
ผมคิดว่าวันหนึ่งเอิร์ธสดชื่นต้องมาที่สวนผม
ครับ
แต่ผมไม่คิดว่าต้องมาลุยขนาดนี้
คือไม่คิดว่าจะตกคลอง
ใช่ก็คุยกับแฟนว่าสักวันหนึ่งอะใครดูเอิร์ธสดชื่นจะต้องมาแล้วผมจะไปเปิดดู
ครับ
อะไรที่ผมลงแปลกๆอ่ะ
ครับ
จะมีคนแท็กไปหาเอิร์ธสดชื่นคนแท็กไปหาเอิร์ธสดชื่นเยอะมาก
เหรอ เอาเหรอครับ
ใช่
แล้วครูโยคิดว่ายังไงสักวันเอิร์ธต้องมา
สักวันเอิร์ธต้องมานึกก็บอกพี่โยเอิร์ธต้องมาบอกไปแฟนเอิร์ธมาแล้วเอิร์ธมาแล้ว <laughs> ดีใจมาก
ดีใจมาก
ใช่ครับ
ที่มาตกคลอง
ตกคลอง
คือครูโยขุดหลุมเนี้ยไว้รอผมโดยเฉพาะ
ใช่
ไม่ใช่ คือตอนนี้สิ่งสำคัญคือการปลูกต้นไม้จริงๆนะครับปลูกเขาถามว่าปลูกต้นไม้วันไหนอ่ะวันที่ดีที่สุดสำหรับการปลูกต้นไม้คือวันนี้แล้วปลูกคนละต้นคนละต้นช่วยโลกร้อนเมื่อเช้าคุณตั้มที่เขาทำสวนกล้วยเทพนมครูโยได้ดูไหมครับ
ดูครับ
ที่นี่ก็มีนะครับผมบอกให้ต้นไม้แทบทุกชนิดมีที่สวนครูโยที่ผมไปถ่ายอ่ะคุณตั้มบอกว่าพี่เอิร์ธดีมากเลยครับอย่างน้อยๆคนปลูกต้นกล้วยคนละต้นสองต้นตอนนี้สำคัญเหลือเกินเรื่องโลกร้อน
ใช่
ขอขอบคุณที่ครูโยปลูกต้นไม้และให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้และดี้ใจเป็น
โอ
โชคดีของผมที่ได้กินของอร่อยแบบนี้
อืม
แล้วมาอีกแน่นอน
ครับผม
วันนี้ครูโยฝากอะไรขอเชิญเลยครับคุณครูโยครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม คุณเอิร์ธด้วยแล้วก็
ผมถ่ายให้นะครับ
คุโยก็มีช่องของคุโยช่องหนึ่งนะครับชื่อว่าช่องคุโยลูกชาวสวน
ครับ
ยังไงก็ลองมาติดตามดูก็จะเป็นเกี่ยวกับทำต้นไม้ของในสวนคุโย
ส่งความสดชื่นจากตลิ่งชันครับขอให้ทุกคนสดชื่นขอบคุณครูโยมากครับ
ขอบคุณครับ
เราจะไปขอเขาอาบน้ำ